กันมาอย่างนี้ นัดมากินหรือเปล่า
เราจะบอกว่า ทำใหม่ให้หมดทำใหม่ให้หมด
<laughs> ปรับทุกอย่างเลยจ้ะ
อาจจะขาสั้น
안녕ทุกคน ตอนนี้นะคะพวกเราก็เตรียมตัวทำ Single สองกัน วันนี้พวกเราก็นัดกันมาอย่างนี้ นัดมากินหรือเปล่า
เราก็ต้องมาเสริมความมั่นใจนิดนึง ใน เอ็ม วี เราจะได้สวยๆไง
เออ
เราก็เลยต้องมาหาคุณหมอค่ะ
หมออะไร
อ่ะหมอดูมั้ง บ้าก็ต้องมาหาคุณหมอที่ Romrawin Clinic นั่นเองค่ะ
เออ ไหนไหนลองหมุนกล้องแพลนแพลนแพลนเออ
คือตอนนี้เราก็
นี่ สาขาเซ็นทรัลบางนาชั้นสามค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเราก็จะได้พบพบกับคุณหมอแล้วนะคะ
ใช่
เราก็จะได้รู้แล้วว่าคนไหนจะต้องปรับยังไง พวกเราน่าจะปรับกันเยอะเลย
อย่างเช่นอ้วนอ่ะ แก้มเอิงอาจจะหายไปก็ได้นะคะทุกคน
<laughs> งั้นก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าเนาะงั้นไปกันเลย
ไปไปไป วันนี้ก็มากันเหงาเหงาสามคน
ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าพี่กระตังกับมิยูหายไปไหน
สองคนนั้น
ไม่ว่าง
หนีเที่ยวหรือเปล่า
เอ้ยอย่าเพิ่งเฉลย
เขาติดธุระไง
อย่าบอกความจริง
ใช่เขาติดธุระแล้วเดี๋ยวเขาก็จะตามมาที่หลังนี่แหละ แต่พวกเราขอแอบมาก่อน
ใช่ สวย อยากสวยนำไปก่อน
<laughs> อยากสวยใช่ใช่ใช่ก็เดี๋ยวเรากำลังแบบว่าลงทะเบียนอะไรต่างๆเนอะแล้วเราก็จะรอพบพบคุณหมออีกทีหนึ่งใช่ค่ะไปยังถึงนะคะ
ใช่
เราก็ถึงกันแล้วนะคะ
ใช่
คลินิกคือแบบว่ากลิ่นดีมากบอกเลย
สะอาดสะอาดใช่
เออกลิ่นสะอาดไงกลิ่นดีมาก
แล้วก็ที่คลินิกก็มีมาตรการรักษาความปลอดภัยแบบว่า
เออสบู่
เช็คอุณหภูมิ
ถูสบู่คืออะไรอ่ะ
แอลกอฮอล์
<laughs> อ๋อเออใช่ถูแอลกอฮอล์
ใช่แล้วก็เช็คอุณหภูมิอะไรเรียบร้อย ตอนนี้พวกเราก็รอคิวเข้าไปพบคุณหมอทีละคนอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นเบาๆ
แก้มหนูจะหายไปไหม
<laughs> แต่พี่ๆที่นี่น่ารักมากนะ เอาจริงๆนะแบบเข้ามาปุ๊บเขาก็จะแบบว่า เออพูดคุยถามแบบโอ้โหเราแบบได้นั้นอ่ะ
จริงๆที่นี่เขาแบบว่าที่เป็นเสียงเดียวกันว่าพี่ๆพนักงานน่ารักทุกสาขาเลย
เออเออเออใช่ใช่ไม่ว่าจะสาขาไหนมันใช้แบบว่าลม
อยากให้ทุกคนลอง
Romrawin อ่ะมาแบบว่าตั้งแต่แบบแอมยังไม่จบมหาลัยอ่ะเออ
อื ม
เราค่อนข้างมั่นใจกับที่นี่มากก็เดี๋ยวยังไงเราพบคุณหมออีกทีหนึ่งค่ะ ที่เข้าไปคนแรกจ้า <laughs> ตื่นเต้นอ่ะ
ใช่
แล้วแบบ
ตื่นเต้น ถ้าเป็นเราสองคนหมอจะบอกว่า ทำใหม่ให้หมดทำใหม่ให้หมด
<laughs> ปรับทุกอย่างเลยจ้ะรอดูรอดูจี้ว่าเป็นยังไง
ใช่ ตื่นเต้นจะถึงคิวแล้วยัง
ตื่นเต้นยังจี้เพิ่งเข้าไปโอเคเดี๋ยวรอดูว่าจี้ออกมาว่าเป็นยังไง
ไปดูจี้กัน
กังวลบริเวณไหนเป็นพิเศษไหม
สี่พัน
กังวลบริเวณไหนเหรอน่าจะ
อืม
สี่พัน
แก้มค่ะแก้มเยอะแล้วก็เหนียงแก้มเหมือนกัน
อ
อืมถ่ายมา
ืม
หน้ากลม
เดี๋ยวก็
อืมโอเคใช่
เนาะ
ใช่ด้วยแปลว่าหน้ากลมจริง
อาจจะค้างสั้น ก็ไม่แนะนำให้เอาออกให้หมดนะอาจจะเก็บไว้บ้างเพราะว่ามันก็ทำให้เราหน้าเด็ก
อืม อ่า
เออไม่งั้นหลายๆคนก็ต้องไปฉีด fat เข้าหน้าบ้างฉีดฟิลเลอร์เติมให้หน้ามันดูมี
ดูเด็กใช่ไหม
มีน้ำมีนวลอ่ะใช่ใช่ใช่อันนี้ก็ถือว่าโอเคแต่ว่าเราอาจจะปรับนิดๆหน่อย
พอเราขยับไปเฉยๆ
ได้
ๆนะคะไม่สอบได้เลยเนาะแก้มเหมือนกันอืมเด็กวัยนี้ก็จะมีแก้มเป็นธรรมดา
ก็เลย
หนูแก้มเยอะมาก
นะ เออแต่ว่าเคยทำอะไรมาก่อนบ้างไหมคะ
มีฉีดโบท็อกซ์กับฉีด fat
แต่ว่าตรงอื่นไม่มีเนาะโอเคลองก้มหน้าดูซิ
อืม อ๋อมีเหนียง
เหนียงนิดหน่อยโอเคนิดหน่อยเออไม่เยอะไม่เยอะก็สรุปปัญหาของน้องเนาะก็จะมีในเรื่องของไขมันนะคะบริเวณแก้มสองข้างนะคะอันนี้เราก็จะเน้นฉีดสลายไขมันให้นะคะแล้วก็เหนียงด้วยเนาะใต้คางนิดนึงนะคะเบาๆเนาะโอเคได้เลยแล้วเจอกันนะคะโอเคสวัสดีค่ะกังวลเรื่องไหนค
เหนียงหนูเยอะมากค่ะคุณหมอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าคือช่วงนี้หนูค่อนข้างจะอ้วนหน่อยค่ะอวบๆแล้วกลายเป็นว่าพอเวลาขึ้น stage อะ
ะ อืม อื ม
มันเอ่อตรงเนี้ยมันจะแบบเห็นเป็นเหนียงชัด
เห็นเหนียง
ชัดมากแล้วก็กรามก็แบบเหมือนแบบยิ่งเงยก็ยิ่งแบบเป็นแบบ
อืม อืม
ไม่มีคางแล้วอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างกังวลค่ะอ่า
ไหนหันข้างสิ หันไปทางนู้นอีกทีสิ
หันด้านนี้เนาะ
โอเคเปิดหูนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคเอ่อกรอบหน้าหนูไม่ชัดอะเนาะเออมันเหมือนเป็นอันเดียวกันหมดเลยทั้งแท่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคเราจะมีเรื่องของสิวอักเสบนะคะแล้วก็รูขุมขนกว้างเนาะหมอก็จะเลือกใช้เลเซอร์แล้วก็ทรีทเมนต์นะคะที่ลดการระคายเคืองของสิวให้ผิวชุ่มชื้นด้วยแล้วก็ถ้ามีกรามนิดนึงอาจจะเติมโบท็อกซ์นิดนึง
อืม
อ่า
อยากให้เติม
ก็จะได้หน้าเรียวขึ้น
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงตาแอมแล้วของเราสองคนก็คือผ่านไปแล้วนะจ๊ะของกี้ทำอะไรบ้างอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ หมอบอกว่าแบบที่แก้มเยอะก็อาจจะต้องฉีด fat เนี่ยเก็บแก้มไปหน่อยแล้วก็แบบมีพวกเม็ดสีบนหน้าที่แบบมีรอยอะไรอย่างเงี้ยทำทรีทเมนต์
อ่า เราก็โดนเม็ดสีใช่ต้องทำทรีทเมนต์ของเราก็โดน
ใช่ไหม
fat ด้วย
เขาพอการแก้มเยอะแอมมาแล้วแอมมาแล้ว
แก๊งหน้ากลมเอ้ย
มาเนี่ยแอม
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
โดนทำอะไรบ้าง
โอ้โหทั้งหน้า <laughs> ไม่ก็
หมอบอกว่าไปไปทำ
ตัดหัว
<laughs> ไม่ทำแล้ว เยอะเกินไม่หมอใจดีมากคือคุยแบบว่า
เออใช่ใช่คุณหมอน่ารัก
คือเราเราแบบว่าแบบไม่มั่นใจตรงไหนก็คือคุณหมอแบบว่าเออบอกว่าเออต้องทำอะไรยังไงบ้างเราก็รู้สึกว่าเออโอเคดี
อืม อืม
ของแอมนี่แบบว่ามีทั้งแบบ
เยอะ
เยอะ <laughs> กรามเหนียงเอย
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เออ
แก้ม
เหนียง
เออกำ
เอย
ฉันก็โดน
เออเนี่ยใช่เหมือนกัน
น่าจะเกือบทุกคนนะวงเราเนี่ย
เออ แย่ละ
<laughs> แล้วก็แบบ
รู้เลยว่ากินเยอะ
อ๋อของแอมเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องแบบว่าผิวแห้งแบบที่เคยแอมแบบเป็นสิว
เออ มีเหมือนกัน
สิวแบบเยอะๆแต่ตอนเนี้ยตรงเนี้ยไม่ค่อยมีแล้วแต่กลับมีตรงนี้แทนอะไรอย่างเงี้ยหมอเขาก็จะแบบดูเรื่องตรงนี้ด้วยแล้วของฉันก็แบบพอผิวแห้งใช่ไหมทำให้มีแบบพวกตีนกา
อ่า อืม
<laughs> ริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบ
อ่า
มาปรับตรงนี้ด้วย
โอ้โห เยอะมากอยากรู้เลยว่าพี่กระตังกับมิยูจะได้ทำอะไรบ้างเนี่ย
จะมีใครแย่ทำฉันไหม
ทุกคนต้องติดตามรอดู To be continue นะคะ ว่าพวกเราจะโดนทำอะไรกันบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่
พวกเราจะสวย
ใช่เราจะสวยไปด้วยกันหนึ่งสองสาม
เราจะต้องสวยที่สุด ปังที่สุด
หลับแล้ว
เอ้ยตกใจหลับ โอ้ยใช่
หลับสบาย
แค่เช็ดหน้าก็คือหลับแล้ว สบายมาก ตกใจเลยแม่
อะไรนะ
เห็นไหมทำหน้าอารมณ์เจาะนั้นอะ
เฮ้ย เฮ้ย
หนูให้ตรงกรอบอะ
เป็นคนหัวสูงนะคะตัดภาพมาที่ตัวจริง
ตัดต่อหน้ามาปลอมใส่ให้ดูได้ไหม
ขั้นตอนการล้างหน้าแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้แปลกใจมากเลยนะ เพราะว่าเคยไปทำที่คลินิกอื่นอะปกติเวลาล้างหน้าเสร็จแล้วหน้ามันจะแบบว่าคล้ายๆแห้งๆตึงๆอะแต่อันนี้คือแบบโอ้ผิวยังนุ่มอยู่เลยค่ะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ ก็จะมีการทำเลเซอร์นะคะ ให้หน้ากระจ่างใสนะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะ
เครื่องสำอางแล้วก็กดสิวไปที่เรียบร้อยนะคะ เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวไป Smart Laser ต่อค่ะ แต่ว่ามาพร้อมพี่กระต่างตอนนี้รอเครื่องกับพี่กระต่างอยู่ตอนนี้ก็นอนรอ ไปดูกัน
สบายนะ เหมือนเหมือนแบบนวดหน้าแล้วก็มีอะไรมาจี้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 นิดนึง ไม่เจ็บค่ะ แล้วก็ไม่ร้อนด้วย ปกติเคยไปทำพวกเลเซอร์แบบรอยแดงรอยดำเนี้ย มันจะแบบมันจะร้อนเออแต่อันเนี้ยคือแบบไม่ร้อนเลยแค่มีแบบยิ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 บนิดนึงสบายค่ะ
อืม อืม
เย้เราก็ทำได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สดชื่นมาก
ใช่ ไหนใครทำอะไรยังไงบ้างเนี่ยวันนี้
นี่ใช่ไหมนี่นะทำ Smart Laser นะ
อ่า
จริงๆอะเป็นคนที่ผิวคล้ำง่ายเพราะว่าปกติเป็นผิวสีน้ำผึ้งไงแล้วนี่เพิ่งกลับไปเที่ยวจากต่างจังหวัดมาค่ะใช่หน้าคล้ำ
อ๋ออืม อ๋อมันก็จะแบบว่ามีแบบรอยอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
เออมีรอยหน้าคล้ำด้วยนะคะที่นี่ก็จัด
อ่า
Smart Laser ให้หน้าใสไปเลยค่ะ
ก็เลยวิงวิงเลยนะคะเดี๋ยวรอดูรอดู
ได้
อ่ะแล้วของพี่ยูอ่ะ
ของหนูจะมีเป็นสิวอุดตันค่ะนอนน้อยอะไรอย่างนี้เขาก็เลยแบบ
อ่า
กดสิวให้ค่ะพอกดสิวเสร็จแล้วก็จะเป็น Smart Laser ต่อ
ก็ช่วยพวกลดรอยดำรอยแดง
เหมือนแอมเลยใช่
ใช่ลดรอยดำรอยแดง
อ่า
โปรแกรมเดียวกันเลยของแอมก็แบบว่าทำแบบ acne acne โปรแกรมเขาก็จะแบบมีให้กดสิวแล้วก็แบบ
อ่า
เรื่องรอย
ว่า อาผลัดทรีทเมนต์ให้เข้าสู่ผิวแล้วก็มีเลเซอร์ด้วยเพื่อลดรอยดำรอยแดง
อืม อ่า
ที่แบบว่าเกิดจากสิวแล้วก็น่าจะใสขึ้นแอมทำครั้งเดียวก็วิ่งแล้วอะเออ
เฮ้ย
จริง
จริง
หายเลยเนี่ยดูดิ
ทำแล้ววิ่งตั้งแต่ครั้งแรก
ตอนแรกมาหาหมอ
หายจริงหายจริง
ตอนแรกมาหาหมอคือสิวเต็มเลยที่แบบว่า
เพราะว่าก่อนอื่นนี้จะมีสิวผดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอออันเนี้ยครั้งเนี้ยทำครั้งที่สอง
เออ
สุดยอดอะ
เออ
แล้วของจี้อ่ะ
ของจี้จี้ก็เป็นคนเรื่องกินนะคะช่วงนี้ก็ <laughs> กินเยอะเลยต้องมาฉีด fat หน่อยช่วยลดเหนียงลดแก้ม
อ่า เออแล้วของเออวันนี้ทำอะไรบ้าง
วันนี้ก็มาทำโปรแกรม พี ไว ค่ะก็คือช่วยให้หน้าชุ่มชื้นแล้วก็หน้าขาวใสขึ้นอะไรเงี้ยลดรอยฝ้ารอยดำ
อ่า อ่าแล้วแล้วแล้วทำไมพวกเราต้องแบบว่ามาดูแลผิวอะไรกันขนาดเบอร์นี้เนี่ย
อื ม เอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เออ
เออเข้าเข้าละยิงละ
เออ
เอาจริงๆอ่ะเรื่องความสวยเป็นเรื่องที่อยู่คู่กับผู้หญิงอยู่แล้วนะคะทุก
ยิงละ
ใช
คนแต่ว่าพว่กเราเองก็ดูแลตัวเองนะแต่ว่าอยากให้ดูแลให้ขั้นสุดเพราะว่า
แบบ เรากำลังจะ
เรากำลังจะมี
ซิงเกิลที่สองนั่นเองนะคะเราก็เลยแบบว่าต้องการที่แบบ
ซิงเกิลที่สองค่ะ
อืม
เพิ่มความสวยและความมั่นใจมาก
ใช
ถูก
ขึ้นซึ่ง
่แล้ว
ต้อง
เราก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจที่คลินิกนี้มาก
คลินิกนี้มาก
ใช่นั่นก็คือที่นี่
นะคะ โรมลวิ
Romrawin ค่ะขอบคุณมากมากเลยนะคะคือ
น ใช่
พี่ๆพนักงานน่ารักมากแล้วก็คุณหมอก็น่ารักด้วย
ใช่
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 คุณหมอน่ารัก
ใจดี
ที่
มาก
ให้คำปรึกษาได้ดีมาก
สำคัญคือใช่ที่สำคัญคือทุกโปรแกรมคือแบบว่าพวกเราก็ผ่านมาหมดแล้วก็การันตีเลยว่าดีจริงค่ะผ่านมาหมดแล้วนี่คือแต่ละคนนี่คือ
ใช่
ครบจบครบทุกโปรแกรม
ก็คือคุณหมอช่วยแบบว่าดูแลให้เราแบบว่ามีความแบบมั่นใจมากยิ่ง
ใช
อืม
ขึ้นเนาะ
่ก็อยากให้ทุกคนนะคะรอติดตามความสวยปังอลังการของพวกเราใน เอ็ม วี นะคะ
ก็รอติดตามนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย